คุณไอซ์ครับ เรามาทำอะไรกันครับวันนี้
มาหาของกินนะ
อ๋อ ตอนแรกคุณไอซ์จะมาซื้อสายอะไรนะ
สายช้าแต่ทีหลังไม่เอาแล้วมัน
อ๋อ
ไม่ได้ใช้
แล้วปรากฏคนที่ได้คือใคร
ก็คนที่ถ่ายนี่แหละ
อ๋อ กูได้อะไรมานะ
ได้นะมึงบอกที่กูก็ลืมอะ
สายแปลงไปเสียบกับไมค์เดี๋ยวจะมีไมค์แล้วนะ เราจะมีไมค์กันแล้วนะไอซ์แล้วนี่มาซื้ออะไรเนี่ย
โรตีชาชัก
อืม